โอเค สวัสดีครับ วันนี้ก็ เปลี่ยนจากรีวิวของเล่นมาเป็นรีวิว ปากกาแล้วกันนะครับ พอดีแบบ มีโอกาสได้ ไปจีนก็เลยไปเจอร้านขายปากกาหมึกซึม ซึ่งจริงๆเราก็ซื้อมาสักพักแล้วนะครับยี่ห้อลามี่ นะก็มีคอลเลกชันต่างๆทุกปีนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นคอลเลกชันต้องบอกก่อนว่ามันเป็นของปี 2022 ก็คือของปีที่แล้วนะแต่ว่าในไทยเนี่ยก็มีคนรับหิ้วมาเป็น limited ที่จีนนะก็เป็นลามี่แบบ X โปเกมอนนะครับ ซึ่ง มันก็จะ cross ไปกับโปเกมอนเนี่ยหลายตัวละนะครับ แต่ว่าเซตปีที่แล้วเนี่ยก็คือจะ cross ตัว starter 3 ตัวเลย และเป็น box set ที่ มีแบบบอกเลยว่าของแบบเต็มที่จุใจมากนะครับ ก็ อันนี้คือเซนิกาเมะนะครับนะก็เป็น number 007 นะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าข้างในเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ถ้าซื้อปุ๊บเนี่ยเขาก็จะให้ถุงมา นี่เป็นถุงกระดาษนะครับ แต่ว่า ไม่ค่อยสวยเพราะว่าอันนี้หิ้วขึ้นเครื่องมาแล้วแบบมันก็เลยถลอกนิดนึง แต่ว่าตัวถุงเองเนี่ยค่อนข้างดีมากเลยนะ เป็นลามี่นะครับ Made in German นะครับ X Pokemon นะครับนะนี่ก็เป็นเซนิกาเมะนะครับ ด้านหลังก็เป็นสีฟ้านะ ก็ตรงก้นถุงจะแบบพิมพ์ลาย โปเกมอนนะครับนะ มาดูตัวแพ็กเกจนะครับ อันนี้เมื่อวานลองแกะพลาสติกไปแล้วนะครับ ตัวแพ็กเกจก็จะแบบเป็นกล่องแข็งเลย นะกล่องแข็งขนาดใหญ่นะครับนะอันนี้ก็ ใกล้มือถือไปหน่อยใหญ่เราก็สามารถแกะได้นะครับเรามาดูรีวิวกล่องแกะดึงออกมาอย่างนี้นะครับนะข้างในก็จะเป็น กล่อง นะ กล่องแข็งเลยนะครับ อันนี้ก็มีชื่อนะภาษาอังกฤษนะครับ มีรายละเอียดซึ่งอ่านไม่ออกเพราะว่าภาษาจีนหมดเลยนะครับ มีอันนี้ของแท้มี โลโก้นะของโปเกมอนมีโฮโลแกรมตัวนี้นะครับนะพอแกะออกมานะครับเราจะได้พบกล่องนะซึ่ง ภายในเนี่ยมันจะ บรรจุ เป็นตลับแบบนี้นะครับนะเราก็สามารถ แกะพลาสติกออกมาได้ ซึ่งอันนี้เราแกะไปแล้วจริงๆเขามีกาวนะเป็นเทปเป็นกาวยางเนี่ยแปะเอาไว้นะไม่ให้มันหลุดนะครับนะแกะมาก็จะมีกล่อง นะโปเกมอนนะครับนี่เป็นพลาสติกนะแข็งเลย นะครับมีวิธีการ เปิดแล้วก็เอาโปเกมอนออกมาด้วยนะครับนะแล้วก็เก็บกล่องไปก่อน เก็บกล่องไปก่อน นะครับโอเค คราวนี้ตัวแพ็กเกจก็จะเป็นลักษณะกล่องแบบนี้นะครับนะกล่อง อันนี้ก็สีตามตัวโปเกมอนเลยก็คือสีฟ้านะครับนะเหมือนเป็น pocket ของมัน ด้านบนนี้คือโปเกมอนนะครับนะอันนี้เป็นตัวข้อบานพับ ถ้าเราเปิดออกมานะครับเปิดออกมา กดนะกดปึ๊บ ก็จะหมดมีตัวล็อกออกมานี่ก็จะมี เป็นแผนที่นะครับเป็นแผนที่ ซึ่งตอนที่เปิดมาตอนแรกเนี่ยมันยังไม่ใช่เป็นแผนที่แบบนี้นะ ไม่ใช่นี้แต่ว่ามันจะเป็นแบบ มีตัว กระดาษไขหุ้มอยู่นะครับไขหุ้มอยู่อันนี้ก็มี คู่มือนะว่ามีอะไรบ้างนะครับนะมีอะไรบ้างนะ ก็จะมี ตัว component สำหรับ ปากกาด้วยมี accessory นะครับนะครับ นะ อันนี้มีวิธีการมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับนะที่อยู่ในกล่องนะครับนะ แล้วก็มีวิธีการเสียบกับตัวโปเกบอลนะซึ่งตัวโปเกบอลเนี่ยมันจะเป็นแบบเหมือนกับตัวล้มลุกนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการใช้ปากกาหมึกซึม นะอันนี้ก็เป็นคู่มือนะครับนะเอามาดูหน้าตาแพ็กเกจนะครับ แกะมาแล้วเนี่ยก็จะมีแพ็กเกจหน้าตาแบบนี้นะครับซึ่งตัวนี้มันเป็นแผ่นยางเราสามารถ แกะออกมาได้นะแกะมาได้ซึ่ง ทำได้ค่อนข้างดีมากก็คือว่าอันนี้เป็นตัวของ เซนิกาเมะเนาะก็จะเป็นทะเลนะครับเป็นทะเลนะเป็นทะเล อันนี้เราลองแกะนู่นออกมาก่อนนะก็จะมีแบบลายนะโอเคด้านบน นะครับ ตอนแรกมันจะมีตัวกระดาษไขเนี่ยหุ้มมาอย่างนี้ หุ้มมาแบบนี้ นะครับในตัวตอนที่แกะมาครั้งแรกนะครับนะถ้าเราแกะมานี่อันนี้เป็นกระดาษไข นะครับมันจะมีแผ่นยางซึ่ง ปิดอยู่นะแผ่นยางนะครับนะแผ่นยาง ข้างในด้านบนเนี่ยก็จะมีตัวนี้แพ็กเกจมา ก็จะมีตัว คล้ายๆเข็มกลัดนะครับคล้ายๆเข็มกลัดที่เอาไว้ติดนะซึ่งเป็นโลหะแล้วก็จะมีตัว อันนี้เป็นตัว เซนิกาเมะเนาะเป็นหัวนะครับซึ่งตัวนี้มันเอาไว้ติดกับคลิปนะเป็นยางติดกับคลิป เดี๋ยวตัวข้างบนนี้ ต้องมีตัวช่วยเอาออกหน่อยนะ แกะไม่ออกซะแล้วเมื่อวานใส่ไปนะครับนะอันนี้เป็นเบสนะซึ่งนี่เป็นโลหะ โลหะเลยนะโลหะเนี่ยก็จะเป็นตราที่เป็นรูป น้ำนะเป็นรูปหยดน้ำนะครับอันนี้เป็น โลหะแข็งตัวนี้จะเป็นเอาไว้ติดกับคลิปเดี๋ยวจะติดให้ดูนะครับนะติดให้ดูนะครับนะก็จะมีตัวนี้เป็น figure คล้ายๆ figure นะครับคล้ายๆ figure นะห่อมาซึ่งก็จะมีตำแหน่งเอาไว้ติดกับปากกาด้วยนะตัวนี้ก็คือ ตัว figure นะครับโอเคแล้วก็มาดู นะ อีกฝั่งหนึ่งนะครับอีกฝั่งหนึ่ง เราจะเปิด เราจะดูยากหน่อยนะครับเพราะว่า เปิดออกมาฟึบนะครับก็จะมีกระดาษไขรองเหมือน ฝั่งหนึ่งนั่นแหละครับนะ ไม่ค่อยอยากแกะแรงเดี๋ยวกระดาษไขเป็นรอยอีกฝั่งนี้จะเป็นปากกานะครับก็จะประกอบด้วยตัวด้ามนะตัวด้ามนะครับซึ่ง เป็นแบบมันนะเป็นมันที่สีฟ้าค่อนข้างสีสวยเลยสีตรงกับ กล่องแล้วก็สีตรงกับถุงด้วยนะครับนะเป็นปากกาอันนี้เป็นด้ามนะครับตัวด้าม แล้วก็มีปลอกซึ่งไฮไลท์อยู่ที่ปลอก ชอบปลอกมากก็คือปลอกมันเป็นสีฟ้าด้วยปกติปากกาลามี่เนี่ยนะ ปลอกแล้วคลิปเนี่ยจะเป็นสีดำหรือสีขาวตอนนี้คือสีเหลือง นะซึ่งตัดกัน เข้ากันมากและจุกนี่ที่สำคัญคือจุกเนี่ยเป็นสีส้มนะครับเป็นสีส้มนะเป็นสีส้ม อีกด้านหนึ่งก็คือเป็นตัวปากกานะครับตัวปากกานะซึ่งเขาจะมียางเนี่ยหุ้มหัวอยู่ ซึ่งหัวที่ได้มาคือ EF หัวเล็กนะครับนะครับนี่ก็เป็นจุ๊บที่เอาไว้กันหัวปากกา มันจะมีโอริงเอาไว้นะครับซึ่งถ้าเราประกอบก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ ประกอบ มีตัวลามี่อยู่นะครับแล้วก็นี่คือ เสียงนี้ตึง สวยงามมาก จริงมีสัญลักษณ์ด้วยนะครับคราวนี้ถ้าเราจะเพิ่มก็คือคลิปตัวนี้นะมันจะมีรอยต่อนี้เราสามารถติดเข้าไปได้ กดเข้าไปนะครับตึ๊กนี่นะก็ สวยงามอีกแบบ นะครับนะสวยงามอีกแบบหรือจะใส่เป็น ตัวของ หัวของเซนิกาเมะก็ได้นะรูดไปนะครับรูดไป จริงๆมันรูดขึ้นไปได้เลยเดี๋ยวเราลองรูดขึ้นไป นี่ก็ น่ารักเลยนะครับนะแบบนี้นะครับนะหรือจะใส่เป็นตัว figure ก็ได้นะ figure ก็ได้นะครับนะโอเคเอา เก็บก่อนแล้วกันปุ๊บ นะครับอันนี้ก็คือหลอดหมึกนะครับหลอดหมึกเอาไว้ดูดหมึกนะดูดหมึก ของหมึกซึมขึ้นมานะครับแล้วก็เก็บแพ็กเกจนะซึ่งแพ็กเกจก็จะประมาณนี้นะประมาณนี้นะครับ โอเคก็สำหรับใครสนใจก็ มีร้านที่ยังขายอยู่ในอินเทอร์เน็ตอยู่นะครับคือจริงๆอันนี้ตอนแรกหิ้วมาแหละแต่ว่าเปิดหิ้วมาแต่ว่าก็หมดไปละเพราะว่า กลับมาแล้วนะไม่มีโอกาสได้หิ้วนะครับต่อ ก็ลองดูเผื่อใครสนใจเนี่ยสามารถ ซื้อหาได้นะซื้อหาได้ ใน Shopee ในก็ยังพอมีอยู่นะครับนะอาจจะเก็บ แพ็กเกจไปนะครับ แล้วก็จะเก็บฝั่งนี้ นะครับ โอเค ลอง อันนี้ โอเค ใส่อันหนึ่ง ใส่ โอเคนะครับ งั้นใครชอบสะสมปากกาซึ่ง จริงๆเนี่ยลามี่ก็เป็นปากกาที่สามารถ ใช้ได้ เรื่อยๆแล้วเก็บไว้มีราคาของมันนะครับมีราคาของมันส่วนตัวโปเกบอลเนี่ยนะ ยังตัวนี้กดได้นะครับแต่ว่ายังไม่ได้ลองเอาออกมานะยังไม่ลองออกมานะครับ คือมันค่อนข้างแข็งพอสมควรเลยไม่แน่ใจว่า มันมีวิธีการออกมายังไงนะคือกลัวว่า มันจะหักก็เลย เดี๋ยวขอไปหาวิธีก่อนแล้วกันนะครับว่า มันเอาออกมาได้โดยวิธีไหนบ้างนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็คือ เอาไม่ออกยังไม่ลองออกมานะครับ ก็ขอจบรีวิวแพ็กเกจของตัว นะ ตัว ลามี่ x โปเกมอนนะครับ ก็เป็นตัว starter ของ Gen 1นะครับนะตัว starter ของ Gen 1